ครัวเรือนต้นแบบการปลูกพืชผักสวนครัว ตำบลนาจักร อำเภอ Muangphrae จังหวัดแพร่ สร้างความมั่นคงทางอาหารโดยน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
สวัสดีค่ะ ชวันพัฒน์เขียวแท้ค่ะ พัฒนากรประจำตำบลนาจักรค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูครัวเรือนต้นแบบของตำบลนาจักรค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเจ้าของครัวเรือนต้นแบบนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์กาชุ่มนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านตอนหมู่ที่ 4 ครับตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็จะพาน้องๆเข้าไปลุยสวนที่ปลูกผักสวนครัวนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ
ราคาเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
โลละ50 บาท
โอ้โลละ50 บาท วันนี้ได้ประมาณกี่บาทคะนี่เฉพาะรายได้สำหรับวันนี้
โอ้ยประมาณ300ได้ไหม
300 บาทนะคะ วันนี้
ผักอย่างเดียวนะ
ผักอย่างเดียว เฉพาะประเภทเดียว
ผักนี่นะ
โอเคป่ะเดี๋ยวตามไปดูอย่างอื่นค่ะ ค่ะผู้ใหญ่สวนเราใช้พื้นที่เท่าไหร่คะในการทำ
ครับสำหรับส่วนตรงจุดนี้นะครับ ประมาณพื้นที่ประมาณ1ไร่เศษๆนะครับผมก็จะเป็นผักพืชผักสวนครัวต่างๆ หมุนเวียนไปตามฤดูกาลนะครับ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าต้นกะเพราประมาณนี้ก็จะมีอายุประมาณ 1 ปีถึง 2 ปีนะครับต้นกะเพรานะครับผมแล้วก็
หลัง
ฝั่งนี้มันจะเป็นแมงลักบ้างหอมแป้นนะครับ
แป้น
หอมแป้นไว้ทานกับผัดไทยใช่ไหมฮะหรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะครับต้นจิงจูฉ่ายนะครับ ที่ว่าใช้สำหรับทำ
ต้ม
ต้มเลือดหมูนะครับแล้วก็จะเป็นสมุนไพรอีกหลาย ๆ ชนิดนะครับ
ผู้ใหญ่แบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้ราคาตามตลาดนี่ก็จะขึ้นลงไม่แน่นอนครับ
ช่วงนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ราคาก็ช่วงระยะเวลาหน้าฝนก็จะราคาแพงหน่อยครับแล้วนี่จะเป็นภาษาเหนือเขาเรียกว่าผักไผ่นะครับหรือผักแพรวนะครับ ในภาษากลางนะครับผม
แพรวนะคะ
ก็จะเอาไว้สำหรับเครื่องเคียงกับลาบ
ลาบ
นะครับ เมนูลาบ
อาหารเหนือใช่ไหมคะ
ภาษาเหนือนะครับ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะต้องบอกอยู่ตรงนี้นะคะ
นั้นเป็นสาระแหน่นะครับเพิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะก็
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกะเพราโหระพาสลับกันไปนะครับ
อยากจะให้ฝากหน่อยว่า ถ้าคนที่อยากจะทำสวนแบบเนี้ย
ก็แถวชาวบ้านก็จะขอกันได้นะครับไม่ห่วงกัน
ค่ะ
ขับรถมาเที่ยวทุ่งนาอะไรก็แวะมาเก็บได้นะครับ
ได้
ไม่ห่วงครับบ้านอาจจะมีงานบุญงานศพหรือว่า
แล้วแต่งานจิตอาสาต่างๆที่มา
มีความต้องการที่จะได้ผักจะเอาผักอะไรพวกนี้ก็ มารับเอาที่นี่นะครับ อาจจะมาช่วยเด็ดเอา
ได้ค่ะ
ตามความต้องการของเจ้าภาพเขานะครับ
พร้อมแบ่งปัน ทานเหลือแบ่งปันได้จำหน่ายได้เพิ่มรายได้ด้วยนะคะ
มาแบ่งปันได้นะครับผม ครับผม ครับจำหน่ายได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่
ครับผม
มากๆนะคะ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้กันนะคะ แล้วก็พร้อมแบ่งปันต่อยอดต่อไปนะคะ เชิญชวนมาปลูกผักด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ